Intel Core Gen สิบสาม เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันนี้เองนะครับนำทัพมาโดย ไอ เก้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เค นะครับ หลักๆแล้วผมก็บอกตรงว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันดีกว่าที่ผมคาดคิดไว้ตอนแรกนะ เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วตามหลักการทางวิศวกรรมแล้วเนี่ยไอ้ Raptor Lake กับ Alder Lake Gen สิบสอง มันแทบจะไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ มันเป็น Intel เจ็ด ที่เป็น สิบ นาโนเมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็โครงสร้างอะไรมันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็คือจำนวน core และก็ clock speed ที่ดันขึ้นได้เยอะนะครับทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมออกมาเนี่ยเออ มันเป็นการอัปเกรดขึ้นแบบก้าวกระโดด ถึงแม้จะเป็นเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมเดิมก็ตามนะครับ และเรื่อง clock speed ที่แรงขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่ค่า default เพียงอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ค่า velocity boost เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าผลการ overclock ก็บอกได้เลยว่าทำได้น่าประทับใจเช่นเดียวกันครับ คือในวงการคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ component เนี่ยครับมันก็จะมีคนอยู่หลากหลายประเภทนะครับ ประเภทแรกก็จะเป็นพวกที่โอเค ซื้อมาตามเทคโนโลยีเราต้องการอะไรที่มันใหม่ที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะดีไม่ดียังไงเราก็ซื้อนะครับ ประเภทที่ สอง ก็คือคนที่ต้องการจะเอาไปใช้งานจริงนะครับ โดย requirement ก็คือสเปคจากโรงงานต้องดีเป็นหลัก เพราะเราไม่ได้กะจะ modify อะไรอยู่แล้วนะครับ Series K ต่อให้ออกแบบมาสำหรับ overclock นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ในการ boost ตัวเองที่คนทั่วไปก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ส่วนประเภทที่ สาม เลยเนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้สนใจนะครับว่าค่าเดิมโรงงานเป็นยังไง เพราะว่าเราตั้งใจจะเอา Product เนี่ยมาทำการ modify อยู่แล้วนะครับ นัก overclock กลุ่มนี้ก็คือคนประเภทนั้นนะครับ หลักๆแล้วเขาคงคิดว่าเออ Intel Core Gen สิบสาม เนี่ยมันมี clock speed ที่แรงขึ้นใช่ไหมถูกต้องนะครับ แต่ว่าไอ้ที่มันแรงขึ้นเนี่ยมันแรงขึ้นเพราะว่า Intel ทำการ overclock มาแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไปดันมันเพิ่มอีกเนี่ยมันจะได้มากกว่าที่ Intel ดันมาเยอะแค่ไหนนะครับ กลุ่มเหล่านี้ก็เลยมีการเอามาทดสอบด้วยการใช้ไนโตรเจนเหลวนะครับ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ โปรเซสเซอร์ทุก gen นะครับ ทั้ง Intel AMD การ์ดจอก็แล้วแต่นะครับ พอออกมาคนพวกนี้เขาต้องการจะเห็นขีดจำกัดที่แท้จริงของตัวฮาร์ดแวร์เหล่านั้นนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ นัก overclock ชาวสวีเดนนะครับที่ชื่อว่าเอลมอร์นะครับ คนนี้ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะ ผมไปไต้หวันก็เคยเจอเขาอยู่นะครับ อันนี้ก็อยู่ในวงการนี้มานานมากแล้วนะครับ เขาทำการ overclock ไอ Core ไอ เก้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เค ตัวนี้ไม่กี่วันหลังจากที่มันเปิดตัวนะครับ แล้วก็คว้าสถิติโลกไปเป็นที่เรียบร้อย ไอสถิติโลกที่ว่าเนี่ยครับ มันไม่ใช่แค่สถิติของ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เค เพียงตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นสถิติโลกด้าน clock speed ของ CPU ของโปรเซสเซอร์ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะครับ และสถิตินี้ก็ไม่ได้ถูกทำลายมานานแล้วนะครับ ตัวล่าสุดที่ครองสถิตินะครับก็คือ AMD เอฟ เอ็กซ์ แปดสามเจ็ดศูนย์ จากยุค Black Edition นู่นเลยนะครับ นานเท่าไหร่ครับที่เขาถือสถิติมา แปด ปีกว่าๆนะครับ แปด ปีนี่โอ้โหเท่ากับ เออเออช่างมันเถอะเท่ากับอะไรก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะครับแปดปีเนี่ยเป็นสถิติที่ตัว แปดสามเจ็ดศูนย์ ทำได้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยทำได้ที่ แปดจุดเจ็ดสองสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ จนนายเอลมอร์เนี่ยมา overclock หนึ่งสามเก้าศูนย์ เค ทำสถิติไปได้ที่ แปดแปดหนึ่งสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ หรือว่า แปดจุดแปดหนึ่งสอง กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ชนะไปประมาณ เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ จริงๆแล้วตัวเลข เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพอมันถึงระดับนั้นแล้วเนี่ยแปดกิกเนี่ยครับขึ้นมาหนึ่งเมกะเฮิรตซ์ก็เป็นอะไรที่ยากมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาสามารถดันได้แซงไป เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ เป็นตัวเลขที่จัดว่าน่าประทับใจพอสมควร โดยเฉพาะกับ CPU สมัยใหม่แล้วด้วย คำถามมีอยู่ว่าคนทั่วไปในวงการแบบไม่ได้ overclock เนี่ยเขาจะคิดว่าบ้าเปล่า ปกติก็ร้อนจะตายอยู่แล้ว อุณหภูมิ CPU แปดสิบ เก้าสิบ อยู่แล้วนะไอ้ หนึ่งสามเก้าศูนย์ เค ยังไม่ overclock เลยเนี่ยฮะแต่ว่าจะไปดันถึง แปดจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ที่จะร้อนนรกแตกขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้วเราใช้คำว่าร้อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าการ overclock ระดับนี้เขาใช้ liquid nitrogen หรือว่าไนโตรเจนเหลวนะครับ มันคือก๊าซในสภาวะของเหลวนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยมันมีอยู่ในอากาศอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอมันบีบอัดเข้ามาเยอะๆ เป็นของเหลวเนี่ย อุณหภูมิมันจะอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียส หรือว่าลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียส อย่างนั้นก็เรียกได้นะครับ เขาใช้ไนโตรเจนเหลวเนี่ยครับเทลงไปบน pot นะครับเพื่อคุมอุณหภูมิของตัว CPU นี้ให้อยู่ในระดับที่แบบเย็นจนถึงขั้นแบบว่าไม่ได้ไม่ถึงขั้นโคบักแบบเปิดไม่ติด แต่ว่าก็ไม่ร้อนนะครับ พูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้ใช้ไนโตรเจนเหลวในการระบายความร้อนละ แต่ว่าเขาใช้เพื่อการคุมอุณหภูมิมากกว่านะครับ ซึ่ง setup ของเขานะครับก็จะมีการดัน V-Core ไปที่ หนึ่งจุดสามสองห้า โวลต์นะครับ ตัวคูณเนี่ยปรับไปที่ แปดสิบแปด นะครับ กับ bus speed เดิมที่ หนึ่งร้อยจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้คือข้อดีของ CPU ตระกูล K นะครับ ก็คือคุณสามารถ overclock ด้วยการปรับตัวคูณได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกตัว bus อะไรแต่อย่างใดนะครับ การยุ่งกับตัว bus speed เนี่ยอาจจะทำให้การปรับตั้งค่าอื่นทั้งในส่วนของ frequency อะไรที่เกี่ยว mainboard ทั้งส่วนของ memory เพี้ยนไปด้วยนะครับ แต่ว่าพวกตัว K เนี่ยสามารถปรับตัวคูณได้ นั่นหมายความว่ามันไม่ต้องมายุ่งกับค่าเมกะเฮิรตซ์อะไรเลยนะครับ เหมาะกับการ overclock อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เมนบอร์ดที่ใช้นะครับจะเป็น อาร์ โอ จี Maximus แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Apex นะครับ ซึ่งไอ้บอร์ดตระกูล Apex เนี่ยใครที่อยู่วงการก็จะรู้กันดีนะครับ มันไม่ใช่บอร์ดที่แบบออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือการ overclock ฮะ และแรมล่ะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องสนใจเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเขาไปปรับที่ตัว multiplier ปรับตัวคูณแล้วไม่ต้องไปดัน bus แรมมาทดอัตราส่วนอะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็ใช้ G-Skill ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิกที่ความเร็ว สี่พันแปดร้อย เหมือนกับ system ทั่วๆไปนะครับ พูดง่ายๆว่าก็คือแรมเสียบไว้ให้แบบใช้งานเฉยๆนะ ไม่ได้จะเอาไป benchmark อะไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ config ของเขาเนี่ยคุณจะเห็นว่าค่า CPU Z validation เนี่ยมันเปิด แปด core แปด thread นะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เออน่าสนใจนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่คุณจะลาก clock speed ลาก frequency ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ disable core ทั้งหมดเหลืออยู่แค่ core เดียวนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยสามารถเปิด แปด core แล้วก็ลาก frequency ได้ด้วย สิ่งที่น่าสนใจเลยนะครับก็คือเนี่ย เอลมอร์เนี่ยเขาสามารถทำสถิติโลก Clock Speed ทั้งหมดได้หลังจากที่ หนึ่งสามเก้าศูนย์ เค เปิดตัววางจำหน่ายมาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้อาจจะมีคนทำลายสถิติเขาได้อีกก็เป็นไปได้นะครับ แม้กระทั่งเวลาที่คุณอยู่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะถูกทำลายไปแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าการ overclock เนี่ยมันไม่สามารถสรุปผลอะไรได้ภายในวันเดียวนะครับ เพราะว่า CPU แต่ละตัวเนี่ยต่อให้เป็นสเปคเดียวกันทุกอย่างนะครับ มันก็วิ่งได้ไม่เท่ากันนะครับ สิ่งที่เขาเรียกว่า Silicon Lottery เนี่ยมันจะเกิดกับการ overclock อยู่บ่อยนะครับ อย่างเช่น พวกนัก overclock มืออาชีพเนี่ยบางทีเขาซื้อ CPU มาเป็นถาดเลยนะ สิบ ตัว ร้อย ตัวนะครับ แล้วก็ลองดันประสิทธิภาพทุกตัวนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากันนะครับ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าในอนาคตถ้ามีคนเจอ Silicon Lottery ที่ดีกว่าตัวที่นายเอลมอร์เอามาเนี่ยก็หมายความว่าประสิทธิภาพนั้นก็อาจจะ clock speed แรงกว่าตรงนี้อีกก็เป็นไปได้ครับ และสุดท้ายนะครับผมขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะฮะเพราะว่าทุกครั้งที่ผมโพสต์เกี่ยวกับการ overclock เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Facebook Post หรือว่าวิดีโอ YouTube เองก็ตามนะครับ ก็จะมีคนคอมเมนต์มาประเภทว่าเพื่อ เพื่อเพื่ออะไร overclock แปดจุดแปด กิกนี่คือแค่เข้า Windows เปิด CPU-Z cap ให้ทัน validation ให้ทันนี่ก็ยากแล้วนะ จะเอาไปเล่นเกมก็ไม่ได้อะไรหรอก เล่นเกมก็ไม่ได้ จะทำไปเพื่ออะไร ทำงานมันก็ทำไม่ได้ดับแน่นอนนะครับ ก็คำตอบก็มีอยู่ว่าก็เพื่อสถิติครับ เพื่อการ overclock นะฮะ คนพวกนี้เขาไม่ได้มีจุดประสงค์ในการเอาไป benchmark หรือเอาไปเล่นเกมนะครับ จริงๆการ overclock เพื่อ benchmark เพื่อเล่นเกม เพื่อการใช้งานจริง และเป็นสถิติด้วย มันก็มีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวเลขที่อลังการแบบนี้นะครับ overclock และใช้งานจริงมีไหม มันมีครับ แต่ว่าตัวเลขแบบนี้เขาทำมาเพื่อโชว์ว่า CPU ตัวนี้สามารถทำได้เท่านี้ และฝีมือของคนจูนเนี่ยสามารถทำได้ขนาดนี้นะครับซึ่งการ
Okay.
overclock เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่แค่คุณแบบปรับตัวคูณขึ้นไปนะครับ คุณต้องไปจูนไฟแบบเพี้ยนไปจุด voltage นิดนึง มันก็มี blue screen reboot แล้วนะครับ การคุมอุณหภูมิ แอล เอ็น ทู เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากกว่านะครับ ผมเคยใช้แล้วนะ บางทีคุณอุณหภูมิคุณเท แอล เอ็น ทู เยอะไป อุณหภูมิมันร่วงเร็วเกินไป อันนี้ก็เกิด cold bug บางทีพอมันเย็นเกินไปก็บูตไม่ติดเกิด cold boot อีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมือในการเท แอล เอ็น ทู เนี่ยต้องนิ่งนะครับ ต้องมีฝีมือด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วทำไปเพื่ออะไรนะครับ คุณไปดูรถแข่งนะครับ รถแข่งไม่สามารถใช้งานบนถนนได้ อันนี้ก็กรณีเดียวกันนะครับ ไม่สามารถใช้งานจริงได้ แต่ว่าทำเพื่อการแข่งขันเท่านั้น